อ้าวค้าง เอ้ย ค้างแล้ว อ่ะ สวัสดีผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่า อยู่กับเกมอะไร อีกแล้ว ซึ่ง อ่านไม่ออกเออ ก็มาเล่นกันก็เกมนี้เขาแคสมันทำให้ จากอากาศหนาวเป็นอากาศร้อนได้ เออ อ่า ตอนนี้ผมก็ด่านสามแล้ว และอย่างก็สิบอยากสิบเออไม่ผ่าน สองดาวแล้วนะครับ อือ แล้วก็กลับมาแล้วจากไม่สบายเออ อ่ะ เดี๋ยวเลือกเพลง อ่ะ ผมชอบเพลงนี้ เริ่ม ฮ่า โอ้ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ย ฮึบฮึบเจาะเจาะ สัตว์เอ้ย ฮึบ เจาะเออเออเฮ้มันมัน มัน ตานี้ถ้าไม่ผ่านนี่ผม อ่ะ ขออีกตาสุดท้ายไม่ผ่านนี่คือเลิก เลิกแล้ว เลิกเล่นเลย จบคลิปเลย เลิกพอ เลิก เลิกคือเลิก